สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมกฤตินจากช่องเสียงกระซิบของวิญญาณ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิเศษ ที่เราจะพามาพูดคุยกันเกี่ยวกับหนึ่งในเรื่องเล่าผีไทย ที่ผมบอกเลยว่ามีทั้งความสยอง ความลี้ลับ และความลึกซึ้งของเนื้อเรื่องที่ชวนติดตาม เรื่องนี้ชื่อว่า เงาหลอนจากชาติปางก่อน เล่าเกี่ยวกับกฤตนักเขียนหนุ่ม และพลอยนักจิตวิทยาสาว ที่เดินทางไปยังเรือนไทยโบราณริมแม่น้ำเพื่อเก็บข้อมูลเขียนหนังสือ แต่แล้วพวกเขากลับพบว่าที่แห่งนี้ไม่ได้มีเพียงความทรงจำเก่าๆ หากยังมีวิญญาณของหญิงสาวในอดีต ที่รอให้ความจริงถูกเปิดเผย เรื่องราวเชื่อมโยงกับอดีตชาติ ความรักต้องห้าม ความโกรธ และความหึงหวง โดยไม่มีการปลดปล่อยวิญญาณแต่อย่างใด ทุกคืนที่อยู่ที่นั่น พวกเขาต้องเผชิญเสียงฝีเท้า กลิ่นดอกไม้หอมจางๆ ที่ลอยมากับลม ทั้งที่ข้างนอกไม่มีต้นดอกไม้นั้นอยู่เลย และที่พีคคือ เงาของผู้หญิงในชุดไทยโบราณ ที่โผล่มาในมุมมืดแบบไม่ทันตั้งตัว
ฟังแล้วขนลุกเลยนะกฤติน คือมันไม่ใช่แค่เรื่องผีออกมาหลอกแบบทั่วๆไป แต่มันเป็นการหลอกที่แฝงความหมาย แฝงอารมณ์ และยังเปิดเผยปมลึกๆในใจของตัวละครอีกด้วยใช่ไหม
ใช่เลยฝน เรื่องนี้มันมีความพิเศษตรงที่ผีในเรื่องอะไม่ใช่แค่วิญญาณที่อยากให้คนกลัว แต่เป็นวิญญาณที่ยังมีพันธะกับโลกมนุษย์ มีเรื่องราวค้างคา และที่สำคัญคือมันเกี่ยวพันกับอดีตชาติของตัวละครหลัก ซึ่งนั่นทำให้ผมรู้สึกว่ามันหนักหน่วงกว่าเรื่องผีทั่วไปมาก
แล้วเรือนไทยโบราณริมแม่น้ำนี่บรรยากาศในเรื่องเขาเล่ายังไงอ่ะมันถึงได้รู้สึกน่ากลัวขนาดนี้
อ๋อ บรรยากาศในเรื่องเนี่ยเขาบรรยายละเอียดมากทั้งเสียงไม้กระดานลั่นในตอนกลางคืน เสียงฝีเท้าที่เหมือนเดินวนรอบห้องทั้งๆที่ไม่มีใคร กลิ่นดอกไม้หอมจางๆที่ลอยมากับลม ทั้งที่ข้างนอกไม่มีต้นดอกไม้นั้นอยู่เลย และที่พีคคือเงาของผู้หญิงในชุดไทยโบราณที่โผล่มาในมุมมืดแบบไม่ทันตั้งตัว
ฟังแล้วมันได้ feel ผีไทยแท้ๆเลยอะคือไม่ได้ใช้วิธีตกใจแบบกระชากเสียงดังๆ แต่ค่อยๆ สร้างความอึดอัดกดดันให้เราขนลุกไปทีละนิดทีละนิด
ใช่เลยฝน และที่สำคัญคือในแต่ละฉากแต่ละเหตุการณ์ มันค่อยๆ เผยให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างกฤตกับพลอย และวิญญาณแม่ละเอียด ซึ่งเป็นตัวละครผีหลักในเรื่องนี้ ความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วยปริศนาและความรู้สึกที่ซับซ้อน
แล้วแม่ละเอียดนี่เป็นใครทำไมถึงได้มีความแค้นหรือความเศร้าโศกขนาดนั้น
แม่ละเอียดคือหญิงสาวสวยในอดีต ที่เคยอาศัยอยู่ในเรือนไทยหลังนี้ เธอมีความรักกับขุนพิชัย แต่เรื่องราวกลับไม่สวยงามเพราะมีเรื่องรักสามเศร้า ความหึงหวง และการตายอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งทุกอย่างมันเหมือนยังคงวนเวียนและผูกติดอยู่กับสถานที่แห่งนี้
โห มันเลยทำให้ทุกครั้งที่กฤตหรือพลอยเจอวิญญาณแม่ละเอียด เรารู้สึกถึงความโศกเศร้าและความโกรธปนกันไปด้วยใช่ไหม
ใช่ มันไม่ใช่แค่ผีออกมาหลอกเพราะอยากให้กลัว แต่มันคือการออกมาเพื่อเตือน หรือเพื่อให้ใครสักคนเห็นความจริงที่ถูกปิดบัง
แล้วในเนื้อเรื่องมีฉากไหนที่นายรู้สึกว่ามันคือไฮไลท์สุดๆบ้างอะ
มีหลายฉากมาก แต่ถ้าต้องเลือกฉากหนึ่งที่ผมชอบคือ ตอนที่พลอยฝันเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีต ทั้งภาพแม่ละเอียดขุนพิชัย และการทะเลาะกันในคืนฝนตกหนัก ภาพฝันนั้นเหมือนจริงจนเธอตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงร้องไห้ในหู ความรู้สึกนั้นมันหลอนมากจนคนอ่านเองก็ยังรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
ฟังแล้วนี่มันแทบจะกลายเป็นหนังผีในหัวเลยนะ คือมีทั้งภาพ มีทั้งเสียง มีทั้งอารมณ์เต็มไปหมดเลย
ใช่ และในหลายฉาก ผู้เขียนก็ใช้วิธีการบรรยายแบบเน้นความรู้สึก เช่น ความเย็นที่ซึมขึ้นมาจากพื้นไม้ ความชื้นในอากาศ หรือแสงไฟจากตะเกียงที่สั่นไหวทำให้ภาพมันชัดมาก
เรื่องนี้มันเหมือนเป็นการเดินทางค้นหาความจริง และในขณะเดียวกันก็เป็นการเผชิญหน้ากับอดีตของตัวละครเองด้วยเนาะ
ๆ ใช่ แล้วที่น่าสนใจคือไม่มีการปลดปล่อยวิญญาณนะ ไม่มีฉากทำบุญส่งวิญญาณ มันเลยยิ่งทำให้ความรู้สึกหลอนยังคงอยู่กับเราหลังจากอ่านจบ
ฟังแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่อ่านแล้วจบแล้วก็ลืม แต่จะติดอยู่ในหัวไปอีกนาน
ถูกต้อง และนี่แหละคือเสน่ห์ของเงาหลอนจากชาติปางก่อน มันทำให้เราต้องคิดต่อว่าในชีวิตจริงบางทีอดีตอาจจะไม่ได้หายไปไหน มันอาจยังคงอยู่รอบๆตัวเรา รอให้เรามองเห็นมัน
ฟังแล้วก็อยากจะอ่านเต็มๆเลยอะกฤติน ว่ามันจะหลอนและซึ้งขนาดไหน
ถ้าอยากรู้ว่าหลอนขนาดไหน ผมแนะนำให้ไปฟังหรืออ่านเรื่องเต็มนะครับ รับรองว่าทั้งภาพทั้งบรรยากาศและทั้งความรู้สึกมันจะอยู่กับคุณไปอีกนาน
งั้นก่อนจบวันนี้เราฝากอะไรถึงคนฟังหน่อยสิ
ได้เลยครับ ฝากทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับช่องเสียงกระซิบของวิญญาณด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ และถ้าอยากฟังเรื่องเล่าเต็มๆของเงาหลอนจากชาติปางก่อน กดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าคราวหน้านะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ